นี่เป็น หัวน็อตเกลียวปล่อยเลยนะครับที่เราเห็นเนี่ย สวัสดีครับวันนี้พบกันกับทอม TBT Moto ครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของรถที่ไปโดนตะปู นะครับหรือว่า มีอาการรั่วมานะครับพอดีเจ้าของรถโทรมาหาผมครับว่าฮัลโหลพี่ทอมครับพอดีรถตะปูตำแต่ว่าประเด็นอะคืออยู่ไกลควรทำยังไงดีผมก็เลยบอกว่าหนึ่งเลยอย่าเพิ่งดึงตะปูนั้นออกนะครับให้ไปหาปั๊มแล้วเติมลมมานะครับแล้ววิ่งเข้าหาร้านที่สามารถปะได้นะครับร้านยางทั่วไปก็ปะได้นะครับแต่ว่าจริงๆคือร้านมอเตอร์ไซค์อ่ะจริงๆผมแนะนำว่าให้เข้ากับร้านที่เขาทำมอเตอร์ไซค์ดีกว่านะครับเพราะว่า โครงสร้างยางของมอเตอร์ไซค์เนี่ยกับรถยนต์มันไม่เหมือนกันนะครับการแนะนำเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับใน เคสกรณีตัวนี้นะครับเป็น รถ Triumph นะครับ Bonneville พอดีด้านหลังครับก็พอดีครับผมให้ช่างตรวจเช็คครับปรากฏว่าเจอนี่ครับโอ้โหตะปูตัวเบ้อเร่อเลยนะครับแทงมาแต่อย่างที่บอกครับคือผมก็แจ้งเจ้าของรถครับว่า เอ่อยังไม่ให้ดึงออกเพราะว่าเนื่องจากว่าถ้าเราดึงออกเลยเนี่ยโหยางจะฟู่แน่นอนเพราะเนื่องจากว่า เอ่อโดนโดนหนักมากนะครับเพราะตัวใหญ่มากฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าให้ไปหา ปั๊มน้ำมันนะครับแล้วก็เติมลมแล้วก็ ขับมาเลยครับให้มาถึงร้านนะครับผมพอปรากฏว่าก็พอมาถึงร้านเนี่ยก็อยู่ในสภาพอย่างที่เห็นครับผม แล้วก็โดนจุดที่สองด้วยใช่ไหมเมื่อกี้ช่างตรวจสอบครับเจอสองจุดอยู่ตรงนี้ นะครับอยู่ใกล้เคียงกันนะครับแต่ไม่มีปัญหาอะไรครับเอ่อเราเป็นร้านยางมืออาชีพอยู่แล้วฉะนั้นเรื่องแค่นี้จิ๊บจอยมากครับผม ทีนี้ครับที่ผมอยากจะมาแชร์นะครับ ด้วยเนี่ยว่าไม่ใช่ว่ายางทุกรุ่นจะสามารถที่จะปะได้นะครับการปะยางของร้าน TBT Moto เนี่ย จะมีด้วยกันอยู่ประมาณสองประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งก็คือการแทงแบบใยไหม นะครับการแทงแบบใยไหมเนี่ยคนคนทุกคนอาจจะเคยเห็นอยู่แล้วนะครับก็คือการแทงแบบใยไหมเนี่ยก็จะมี ชุดอุปกรณ์มานะครับมีตัวแทงใยไหมนะครับมีกาวมีตัวเขาเรียกว่าใยไหมนะครับเพื่อเอาไว้สำหรับแทงหรือถ้าปกติเขาจะเรียกกันว่าการ steam ยางนะครับเพื่อแบบเรียกให้มันแบบว่าดูดีนะ steam ยาง นะครับทีนี้ เราต้องดูด้วยนะครับว่าความเหมาะสมของ ของรถเนี่ยการ steam เนี่ยการ steam แบบนี้มันเหมาะสมไหม ดูยังไงวิธีการดูของของของทาง TBT Moto เนี่ยหนึ่งเลยเราอ่ะจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับสภาพยางเป็นหลักนะครับสภาพยางเนี่ยคือเนื่องจากว่า ตอนนี้ผมดูแล้วเนี่ยสภาพยางเนี่ยมี มีรอยแตกลายงานะครับ อ่า มีรอยแตกลายงาให้เห็นนะครับ ความชัดเจนว่ายางเนี่ยเริ่มมีความเสื่อมสภาพพอสมควรนะครับ แล้วก็เรื่องของความแข็งของยางเนี่ยคือแข็งกระโดกกระเดกมากเลยตอนนี้นะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยการปะ แบบ steam หรือการถอดยางออกจากขอบล้อเนี่ย ผมจะบอกเลยว่าอาจจะไม่เหมาะสม เพราะว่าเนื่องจากว่า ยางเริ่มมีความแข็งแล้ว มันมีความเสี่ยงในเรื่องของถ้าเราถอดยางออกมาแล้วเนี่ยปรากฏว่าเรากดยางแล้วเรางัดยางออกมาเนี่ยขอบยางเกิดหักขึ้นมาหรือว่าแตกขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ยางนั้นเสียเลยทันที ซึ่งเราก็จะบอกเลยว่าความแข็งของยางตัวนี้ ไม่เหมาะกับการที่จะถอดออกมา steam ที่อยู่ภายใน หรือที่เขาเรียกว่า steam แบบเย็น steam เย็นเนี่ยคืออุปกรณ์ของมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ การ steam เย็นของมันเนี่ยคือหรือว่าที่เขาเรียกว่าปะแบบหางหนู ลักษณะมันคล้ายๆหางหนูนะครับ การ steam ตัวนี้มันจะเป็นลักษณะว่าเราต้องถอดยางออกมานะครับ แล้วก็เจาะรูนะครับ แล้วก็สอดจากด้านในเข้าสู่ด้านนอก มันก็จะเป็นการปะด้านในนะครับ ที่ผมถามว่า ดีกว่าการ steam แบบแทงใยไหมไหม เอ่อจริงๆอ่ะคือใกล้เคียงกัน ผมจะบอกเลยนะครับ ใกล้เคียงกัน แต่ว่าอันนี้ก็จะอยู่มากกว่านะครับ ไม่ทำให้โครงสร้างยางเสีย ตัวนี้ก็ไม่ทำให้โครงสร้างยางเสียด้วยเหมือนกันนะครับ ผมจะบอกได้เลยนะครับว่าสำหรับยางยางรถมอเตอร์ไซค์ทุกคันเนี่ย ผมแนะนำให้หลีกเลี่ยงการ steam ร้อน การ steam ร้อนในที่นี้คือหมายถึงอะไรครับ ก็คือการถอดยางออกมานะครับ แล้วเอาไปเข้าร้านที่มีการ steam ร้อนก็คือ เขาก็จะปะด้านในนี่แหละครับ แล้วก็ใช้เครื่อง กดด้วยความร้อน แต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าการกดแบบนั้นเนี่ย การกดแบบนั้นเนี่ยมันไม่เหมาะสมนะครับ เพราะเนื่องจากว่า ยางรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมีความเป็นตัว U ครับ อ่า เดี๋ยวมาดูเนี่ยครับ มองกันง่ายๆเนี่ยคือยางเราเนี่ย ยางมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันมันโค้งครับ มันโค้งเป็นตัว U เนาะ โอ้โอเค มันมีความโค้งเป็นตัว U จะไม่เหมือนรถยนต์นะครับ จะไม่เหมือนรถยนต์ตรงที่ว่ารถยนต์เนี่ยเขาจะ แบนราบ ฉะนั้นการที่เขาไปทำเป็น steam ร้อนเนี่ยเขาไม่มีปัญหากับโครงสร้างยาง แต่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นตัว U คุณเอาเข้าไปกดนะครับ เมื่อกดกับความร้อนปุ๊บโครงสร้างยางเสียทันที เวลาคุณขับไปบางคันเนี่ยอาจจะบอกได้เลยว่าหลังจาก steam ร้อนมาแล้วเนี่ย อาจจะทำให้รู้สึกว่าทำไม เอ่อขับรถแล้วเหมือนล้อดุ้งเลย คือขับไปดิ้นไปขับไปดิ้นไป นั่นคือทำโครงสร้างยะโครงสร้างยางเสียไปแล้วนะครับ ฉะนั้นทาง TBT Moto เองเนี่ยก็จะแนะนำอยู่แค่ สอง ประเภทนะครับ ก็คือการ steam แบบแทงใยไหม กับการ steam เย็นนะครับ ที่ใช้แบบหางหนู ในการ steam นะครับสำหรับตัวนี้ผมก็จะบอกเลย ผมก็แนะนำลูกค้าครับว่าเนื่องจากผมอ่ะไม่สามารถ steam เย็นได้ เพราะเนื่องจากว่าอายุการใช้งานของยางตัวนี้ มันเยอะนะครับ มันเสี่ยงต่อการขาดในการงัดขอบล้อ ซึ่งทางลูกค้าเองก็เข้าใจนะครับ แล้วทีนี้เราก็จะใช้ตัวแทงใยไหม ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ผมก็จะบอกเลยว่าการ steam แบบแทงใยไหมเนี่ย คือจริงๆอ่ะซื้อร้านทั่วไปอ่ะมันมีนะ แต่คุณภาพอ่ะมันไม่ได้ นะครับ อย่างของเราเนี่ยเราใช้เลยนะครับ เราใช้ของยี่ห้อของ Air Supply นะครับ ที่เป็นของ บริษัทของ Pirelli เลยนะครับ คือตัวแทงใยไหมของมันเนี่ยมันจะมาพร้อมชุดเซตนี้เลย และเราขายอยู่เนี่ยประมาณคือราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ผมบอกเลยว่า แทงฟรีด้วย หนึ่ง จุดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ ให้ไปทั้งเซตครับ แล้วก็แถมแทงใยไหมให้ฟรีด้วยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ คือซึ่งก็บอกเจ้าของรถเรียบร้อยแล้วครับว่าเดี๋ยวเราจะแทงตัวนี้ให้นะ เพราะเนื่องจากว่า steam แบบ steam เย็นไม่ได้นะครับผม เลือกเลือกคุณภาพหน่อยครับ ราคามันแตกต่างกันหลักสิบบาทครับผม นี่ครับ ทีนี้ ทางเราเนี่ยก็ดึง ดึงออกมาแล้วครับ มีรอยรั่วไหม
มีซึมครับ
มีซึมใช่ไหมครับ โอเค ถ้าเราซึมเนี่ยเราก็จะต้องมีการแทงใยไหมเข้าไปเนาะอ่าเดี๋ยวดูอีกจุดหนึ่งเมื่อกี้ที่เจอตรงไหนเอ่ยใกล้ๆกัน
จุดเมื่อกี้ไม่ซึมครับ
อ่าจุดตรงนี้อ่าโอเคครับ ไม่ถึงครับอ่าโอเค โอเคครับเอ่อสำหรับยางตัวนี้ครับโอ้โหพอเมื่อกี้ดึงดึงออกมาผมคิดว่าเอาเข้าเนื้อแล้วแน่นอนเนาะนู่นนี่นั่นเอาปรากฏว่าครับช่างดึงออกมาครับ ยังไม่เข้าถึงเนื้อเลย แสดงว่าไอ้ยางตัวนี้คือยางอะไรอะยาง Pirelli เหรอโอ้โห แน่นอนครับคุณภาพของยาง Pirelli เนี่ย จะบอกเลยว่าความหนาของเขาเนี่ยแล้วก็ความคงทนของยางเนี่ยมันไม่เป็นรองใครอยู่แล้ว อันนี้เมื่อกี้แทงเข้าไปลึกไหมดูดิโอ้โห
สองมิลครับประมาณสอง
นี่เป็น หัวน็อตเกลียวปล่อยเลยนะครับที่เราเห็นเนี่ยคือตัวนี้นะครับเห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวเราให้ดูนี่นี่โอ้โห ลึกพอสมควรครับ ก็แทงเข้าไปลึกพอสมควรครับแต่ปรากฏว่าเมื่อกี้ช่างดึงออกมาครับ ยังไม่เข้าถึง ชั้นข้างข้างในเลยฉะนั้นแล้ว แทบจะไม่ต้อง แทบจะไม่ต้อง steam เลยด้วยซ้ำไปนะครับแต่ดีครับก็คือพอ เจ้าของรถเห็น ก็เข้ามาครับเข้ามาดูเข้ามา เข้ามาให้ช่างตรวจเช็คดีกว่าครับว่าสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเข้าเนื้อมากน้อยเพียงใดนะครับ แต่ก็จะบอกได้เลยว่าโอ้โหยางตัวนี้คือ เอ่อรุ่น Pirelli เอ็ม ที หกสิบ นะครับ ยางยอดนิยมสำหรับสาย Scrambler นะครับสำหรับรถนะครับทั้ง Triumph Ducati นะครับหรือยางรถที่เขาเป็นแบบทรงที่เขาจะเรียกว่าทรงวินเทจเนี่ยยางเนี้ยนิยมมาก นิยมมากแล้วตอนนี้จะใกล้จะปลายปีแล้วเนี่ยหายากมากผมจะบอกเลยรุ่นนี้นะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงครับเราเป็นตัวแทนของ Pirelli อยู่แล้วนะครับที่ย่านดอนเมืองสงประภาฉะนั้นแล้วไม่จำไม่ไม่มีความน่าเป็นห่วงครับในเรื่องของเอ่อยางจะหมดหรือไม่หมดเพราะว่าเราสั่งจากโรงงานโดยตรงนะครับของตัวแทนประเทศไทยจริงๆ ฉะนั้นแล้ว เราจะรู้รอบ ในการส่งของ หรือรอบในการจองได้ทันทีในวันนั้นเลยครับว่า สามารถที่จะเข้ามาเปลี่ยนหรือใช้บริการกับเราเนี่ยได้ในวันไหนบ้างนะครับเข้ามาเปลี่ยนได้เลย ในการเปลี่ยนยางแต่ละครั้งนะครับในแต่ละคันเนี่ยสำหรับรถบิ๊กไบค์เนี่ยผมก็จะเรียนอย่างนี้นะครับว่า ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงหนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะครับถ้าหากว่าไม่ได้มีการดำเนินการในส่วนอื่นๆเพิ่มเติมเช่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวต่างๆนะครับการเปลี่ยนยางแต่ละแต่ละคันเนี่ยคือ เนื่องจากว่ารถบิ๊กไบค์หรือว่ารถมินิไบค์ก็แล้วแต่นะครับบางรุ่นเนี่ยมันจะมีความ มีมันจะมีความพิเศษของมันก็เรียนตามตรงนะครับค่า เอเวอเรจ ของการเปลี่ยนเปลี่ยนยางเนี่ยก็จะอยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ อย่าให้เร่งนักเลยนะครับเพราะว่า เอ่อเวลาเราตรวจเนี่ยเรามีทั้งตรวจสิบห้ารายการให้นะครับบางทีคือถ้าผมเองอยู่เนี่ยผมก็จะมีตรวจเข้ากับคอมพิวเตอร์ให้ด้วยนะครับเพื่อดูความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์ต่างๆนะครับคือผมอะพูดตรงๆคือผมก็เป็นคนใช้รถใช้ถนนเหมือนกันฉะนั้นแล้วสิ่งที่ผมอยากให้ลูกค้ากลับไปเนี่ยมีความประทับใจในการที่ได้เข้ามาเข้ามาบริการกับกับทาง TBT Moto นะครับคือไม่ใช่แค่ว่าเอ้ยพี่ผมขายยางอย่างเดียวผมขายยางคุณได้ยางแต่คือจริงๆผมขายยางแต่คุณต้องได้ยางและก็ได้อื่นๆกลับไปด้วยครับเช่นความสมบูรณ์ของรถนะครับ ความพร้อมใช้ของรถที่คุณจะต้องขับขี่คือหลังจากถอยหลังออกจากร้าน TBT Moto ไปเนี่ย คุณจะต้องมีความรู้สึกว่าเฮ้ยพี่เหมือนได้รถใหม่เลย ผมอะมีความรู้สึกผมอยากได้ความความรู้สึกนั้นและฉะนั้นและฉะนั้นเนี่ยผมอะก็จะเทรนนิ่งพนักงานของผมครับว่า ต้องทำให้ลูกค้ารู้สึกแบบนั้นทุกคันที่ออกไปจากร้าน TBT Moto ครับฉะนั้นเราจะมีทีมงานคุณภาพนะครับอยู่ทั้งหมดเนี่ยที่คอยรับบริการของลูกค้าเนี่ยอยู่ทั้งหมดสองแผนกนะครับก็คือแผนกฝ่ายขายเองนะครับก็จะเป็น พี เอส นะครับที่นั่งอยู่ที่จะคอยตอบตอบนู่นนี่นั่นแล้วก็พี่แจ้นะครับก็จะเป็นคนคอยดูในเรื่องของภาคธุรกิจช่างนะครับผมตอนนี้ผมจะพูดเลยว่า ผมเรียนตามตรงนะผมอะทำแทบไม่ทันเพราะว่าตอนนี้ต้องให้จองคิวเข้ามาครับเพราะว่าตอนนี้พี่เอสก็จะคีแค่คีคิวนะครับเอ่อยังไงเนี่ยถ้าอยากจะเข้ามาใช้บริการหรืออะไรเงี้ยครับผมแนะนำนะครับ add ไลน์เข้ามานะครับแล้วก็จองคิวเข้ามาครับหรือสอบถามก่อนนะครับเพื่อผมพูดตรงๆนะครับเวลา เป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคนผมให้ความสำคัญกับเรื่องเวลาครับฉะนั้นผมไม่อยากให้มานั่งเสียเวลาในการนั่งรอนะครับว่าโอ้เมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะได้ถึงคิวฉันอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่ได้อยากได้ว่าต้องให้ลูกค้าเข้ามารอบางทีคือเรามีการเขาเรียกว่าจัดลำดับเรามีการจัดเรียงกระบวนการนะครับฉะนั้น การทำรถแต่ละคันเรามีความพิถีพิถันครับฉะนั้นก็อยากให้จองคิวเข้ามานะครับว่าเข้ามาตอนช่วงเวลาไหนเวลาไหนเวลาไหนพอพี่เข้ามาปุ๊บพี่ได้ทำเลยพี่มีความรู้สึกเป็นไงผมก็โอเคแบบนั้นแหละสำหรับ เรื่องของการปะยาง steam ยางก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับร้าน TBT Moto เนี่ยก็ยินดีนะครับถ้าหากท่านที่สนใจสอบถามข้อมูลรายละเอียดเข้ามานะครับ ยางเรามีหลายยี่ห้อนะครับไม่ได้มีแค่แบรนด์ชั้นนำอย่างเดียว ยางทั่วๆไปเราก็มีนะครับหรือพี่จะ พูดตรงๆนะพี่ซื้อยางมาแล้วพี่มียางอยู่แล้วเนี่ยพี่เอามาให้ผมทำก็ได้ ไม่ได้มีปัญหานะครับไม่มีไม่มีการ service แวะเข้ามาหาผมก็ยังได้นะครับเข้ามาคุยกันนะครับแล้วก็ สนทนาธรรมกันอะไรประมาณนี้ก็ ฝากไว้ตรงนี้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ทอม ที บี ที ก็ขอลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยว อี พี ต่อไปเดี๋ยวจะมาเล่า สาระต่างๆให้ให้ฟังนะครับโดยแบ่งเป็น อี พี อี พี อี พี ไปเรื่อยๆแล้วกันก็ยังไงฝากติดตามฝากช่องนะครับช่องทางใหม่นะครับก็มีช่อง YouTube นะครับช่อง TikTok นะครับ Facebook นะครับก็ฝากไว้หน่อยนะครับ สามช่องทางนี้นะครับจะเป็นสามช่องทางใหม่ของ TBT Moto ก็ฝากกด Subscribe นะครับและกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับ